นี่เธอซ่อนอะไรไว้อะ
อะไรอีกเนี่ย
เอามาให้ฉันดูเลยนะ เอามาให้ฉันดูเลยนะ นี่มันสร้อยของฉันนี่ โกหกว่าท้องยังไม่พอยังขโมยสร้อยฉันอีก
ค่อยๆเดินเบลล่า
ตื่นแล้วเหรอวินมากินข้าวกันก่อนมา
อี เหม็นน่ะเบลล่าไม่ชอบปลาทอดอะค่ะพี่วิน พี่วินคะเบลล่าอยากกินแซลมอนน่ะซื้อให้เบลล่ากินหน่อยได้ไหมคะ
หมันไส้
อะไรนะคะคุณแม่
เอาน่ะอย่ามีเรื่องกันเลย วันหลังอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปกินแซลมอน วันนี้กินข้าวนี่ไปก่อนเนาะ อ่ะกินก่อนเร็ว
อ้าวนี่ปลาทอดที่วินชอบเลยนะ
เบลล่า
เบลล่าเหม็นจังเลยค่ะพี่วิน
พี่ว่าก็ไม่เหม็นนะเบลล่าไม่สบายหรือเปล่า
ไม่นะคะ
เบลล่า ไหวไหมเบลล่า
แย่เลยค่ะ ประจำเดือนเบลล่าไม่มา หรือว่าเบลล่าจะท้อง
จริงเหรอเบลล่า
น่าจะใช่นะคะพี่วิน ดูดิอันนี้ก็เหม็น อันนี้เบลล่าก็เหม็นนะคะ
นี่ผมจะมีลูกแล้วเหรอเนี่ย แม่ครับผมกำลังจะมีลูกแล้ว
ต่อไปเบลล่าคงจะกวาดบ้านถูบ้านไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่วิน
งั้นเหรอ ถ้างั้นผมรบกวนคุณแม่ทำงานบ้านให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
อะไรวินแม่ไม่ใช่คนใช้นะ
นะแม่งั้นผมจะรีบหาแม่บ้านมาให้เร็วที่สุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาหานะ พักผ่อนเยอะๆนะเดี๋ยวพี่รีบกลับเบลล่าอยากได้อะไรไหม
เบลล่าอยากกินแซลมอนค่ะพี่วิน
ได้สิงั้นเดี๋ยวพี่ซื้อมาฝากนะ แม่ครับผมฝากดูแลเบลล่าด้วยนะครับ
โอ้ย มาฝากคนแก่ให้ดูแลคนสาว
ก็เบลล่าเขาท้องอยู่นี่แม่ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
แล้วแม่จะยืนอยู่ทำไม เข้าไปกวาดบ้านถูบ้านซะสิ
ถังขยะก็มีทำไมไม่เอาไปทิ้ง
ทำไมต้องเสียงดังใส่เบลล่าด้วยล่ะคะ นี่เบลล่ากำลังท้องอยู่นะคะคุณแม่
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะท้อง
แต่พี่วินเชื่อนี่คะ
นี่เธอ
ไปดีกว่า อย่าลืมเก็บผ้าซะด้วยล่ะ ป่านนี้คงแห้งหมดแล้ว อยู่ไหนวะ อีพี่วินขี้งก ให้เงินเดือนแค่นี้มันจะไปพออะไร ขอไปต่อทุนหน่อยละกันนะคะคุณแม่ค่ะ
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ยุ่ง ทำงานของแม่ไปเถอะ น่ารำคาญ
นี่เธอซ่อนอะไรไว้อ่ะ
อะไรอีกเนี่ย
เอามาให้ฉันดูเลยนะ เอามาให้ฉันดูเลยนะ นี่มันสร้อยของฉันนี่ โกหกว่าท้องยังไม่พอ ยังขโมยสร้อยฉันอีก
อะไร มันไม่ใช่เรื่องของแม่
เอามานะ
คุณแม่อย่าทำหนู
เบลล่า ทำไมต้องทำรุนแรงกันด้วยคุณแม่
แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะวิน
ผมเห็นกับตาว่าแม่ผลักเมียผม เบลล่า เราไปหาหมอกันดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่วิน เบลล่าคอยระวังลูกของเราอยู่แล้วค่ะ
แม่ คราวนี้แม่ทำเกินไปจริงๆ ผมว่าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้แบบนี้แม่ไปอยู่กับน้าชื่นดีกว่า รอจนกว่าเบลล่าจะคลอด แล้วเราค่อยกลับมาอยู่ด้วยกัน
วิน ฟังแม่ก่อนลูก
เบลล่า ลุกไปนั่งก่อนเถอะ เออ แม่ครับ พรุ่งนี้ผมลางานไว้แล้ว ผมจะพาแม่ไปส่งบ้านน้าชื่น แม่เก็บของรอได้เลยนะครับ
วิน แม่ไม่อยากไป แม่อยากอยู่กับวิน
อย่าทำให้ผมลำบากใจเลยครับแม่ ผมไปทำงานก่อนนะครับ
พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่คุณแม่จะต้องระเห็จไปอยู่ที่อื่น
สักวันน่ะวินมันจะต้องรู้ความจริงว่าแกไม่ได้ท้อง
ถึงตอนนี้หนูจะไม่ได้ท้อง แต่หนูยังสาว หนูจะท้องเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วเรื่องที่เธอขโมยทองฉันอีก
คุณแม่ทำหายเองต่างหากไม่เกี่ยวกับหนู
คนอย่างแกไม่มีวันได้ดีไม่มีวันเจริญ ต่อไปแกจะต้องกลับไปอยู่ข้างถนนเหมือนก่อนที่วินมันจะได้แกมาเป็นเมีย
อีแก่ นี่แกแช่งฉันเหรอ
แม่ แม่ แม่เจ็บตรงไหนไหมครับ
พี่วิน พี่มาได้ไงคะ เมื่อกี้พี่ขับรถออกไปแล้วนี่
นี่ถ้าผมไม่ได้ลืมของ ผมก็คงไม่รู้ความจริงใช่ไหม
ไม่นะคะพี่วิน เบลล่าอธิบายได้ ก็คุณแม่เขาจะเข้ามาทำร้ายเบลล่ากับลูกอะเบลล่าก็แค่ป้องกันตัวเอง
หยุดเถอะเบลล่า ผมรู้เรื่องหมดแล้ว ทั้งเรื่องที่คุณขโมยทอง และเรื่องที่คุณโกหกว่าท้อง
พี่วิน คือ เบลล่าขอโทษ ให้อภัยเบลล่านะคะ
ได้ งั้นผมให้อภัยคุณ
วิน
จริงเหรอคะ
ผมให้อภัยไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ แต่คุณต้องออกไปจากบ้านของผมซะ
ไม่นะคะพี่วิน อย่าทำแบบนี้กับเบลล่านะคะ
ออกไปจากชีวิตผมซะ หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจว่าคุณทำร้ายร่างกายแม่ผม
พวกแกคนเดียวอีแก่ แกทำให้ผัวฉันต้องไล่ฉันออกจากบ้าน
นี่คุณหยุดลามปามแม่ผมได้แล้ว ถ้าไม่หยุดจะหาว่าผมใจร้ายไม่ได้นะ
เออ ไปก็ได้ ไม่ได้อยากอยู่นักหรอก ขี้งกทั้งแม่ทั้งลูก คนอย่างฉันอะนะ ต้องได้ผัวรวยกว่านี้เว้ย
แม่ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่พาคนไม่ดีเข้าบ้าน และหลงเชื่อคำโกหก จนเกือบให้แม่ต้องไปอยู่ที่อื่น
จำไว้เป็นบทเรียนนะลูกต่อไปจะเลือกใครมาเป็นเมียก็ดูให้ดีนะ
ผมไม่เอาแล้วแหละแม่ ผมคงเข็ดไปจนตายอ่ะ
ให้มันจริงเถอะวิน